สวัสดีครับช่องอะไรช่องอะไรพี่คิวนาคินเออพี่คิวนาคินพี่คิวนาคินมาดูอะไรมาดูช้างมาดูช้างช้างปีนช้างช้างปีนอะไรเลี้ยงตัวเพืออะไรเสร้างน่อยเห็นไหมเปิช้างกอมไหมเปิช้างกอมเปล่าอะไรนะช้างกระโดดหินมาช้างกระโดดหินมา นี้กล้องอยู่ทางนี้อรของน,นีุณต้นใม่นี่ไรนาอะไรครับิรกินดูก้องไรครับตามเพื่อนเพื่อจีรู้จักไหมจักเออเไปไปเลยไอยังไปบ่ายก่อนไปบายกล้องก่อนไปบ่